นี่นะครับเสา นี่นะครับ มา ก็ถือว่าแรงพอสมควรนะครับนี่ เห็นไหม แต่ speed ผมใช้เน็ตทรูนะครับมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เป็นแค่150 บาทนะครับ นี่ นะครับ มันสามารถดูดได้นะครับ เนี่ย เรามาดูได้นะครับ นี่นะครับเสา จะมาทดสอบเสาของ FrankTech นะครับ ตัวเสาดูดสัญญาณอินเทอร์เน็ต FrankTech นะครับ FrankTech WF-01G นะครับ Wi-Fi Internet ตัวเสาดูดสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ตัวนี้ก็ตอนนี้เราจะมาดูตรงที่ เรียกว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตผมจะใช้เราเตอร์ Wi-Fi AIS Internet นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในที่ใกล้นะครับสัญญาณมันอยู่ประมาณไหนนะครับ AIS เต็ม4ขีดนะครับ4ขีด4ขีดถ้า Wi-Fi 2 ก็4ขีดนะครับเดี๋ยวเราจะเอาสัญญาณอินเทอร์เน็ตตรงนี้ ไปจุดนู้นนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเป็นยังไง นะครับ เราจะเอาไปจุดนู้นไกลๆเลยนะครับไกลๆเลยว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตว่าเป็นไงนะครับว่าจะมีกี่ขีด2ขีด3ขีดนะครับ สัญญาณอินเทอร์เน็ตตั้งไว้จุดนี้นะครับ ตั้งไว้จุดนี้ จุดนี้นะครับแล้วเรามาดู พื้นที่ นู่นนะครับว่ามันจะมีกี่ขีดนะครับโอเค นี่นะครับ ดูเลย สัญญาณว่าจะมีกี่ขีดนะครับ เรามาดูกันครับ เรามาเช็คดูกันเลยนะครับว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ต มีแค่ขีดเดียวนะครับ ขีดเดียวขีดเดียวคือยังไงก็สัญญาณอยู่จุดนู้นนะครับคุณเห็นไหม จุดนู้นนะครับ พออยู่จุดนู้นปุ๊บ ถ้าผม จะใช้เสาของ FrankTech นะครับเสาของ FrankTech ผมจะใช้เสาของ FrankTech นะครับ เสาดูดสัญญาณอินเทอร์เน็ตของ FrankTech นะครับ ต่อไปชี้ไปยังจุดรับสัญญาณจุดนู้นนะครับ จุดนู้น เรา เสาจุดนู้นนะครับ พอเสาจุดนู้นปุ๊บเราก็มาเสียบ USB ปุ๊บ นี่เห็นไหม เห็นไหมเขาเสียบปุ๊บขึ้นปั๊บWi-Fi 2 Wi-Fi 2 มี1ขีดนะครับ Wi-Fi 2 มี1ขีด เรามาคลิก Wi-Fi 3 เห็นไหม3ขีดนะครับ Wi-Fi 3 คือตัว ตัวนี้นะครับ ตัวเสาของ FrankTech นะครับ มันสามารถใช้งานได้จริงนะครับ นี่เห็นไหมนี่ Wi-Fi 2 คือสัญญาณรับของตัวเครื่องนะครับ โดยไม่ต่อสัญญาณ เสาก็อยู่ตรงนู้น สัญญาณก็มีแค่ขีดเดียวนะครับ พอใช้ Wi-Fi 3 เสาของ FrankTech เห็นไหม3ขีดนะครับ เห็น3ขีด นี่เห็นไหมนี่นะครับ2ขีด3ขีดปุ๊บ3ขีดเรา connect อ่ะเรา connect เลยนะครับ เรา connect เราเชื่อมต่อเราเชื่อมต่อปุ๊บ เป็นไงต่อนะครับเห็นไหมนี่เราเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับWi-Fi 2 ไม่มีแล้วสัญญาณหาย Wi-Fi 3 มีสัญญาณเราเชื่อมต่อ เรามาดู Test Speed นะครับ มา test speed กันนะครับคือสัญญาณมันส่งเนี่ยมาแล้ว3ขีดนะครับสำหรับการต่อ Test Speed นะครับ ผมก็จะมาต่อกับตัวเนี่ย คุณเห็นสัญญาณกระพริบตรง USB สายก็มายังเสานะครับ เนี่ยสายมายังเสา เรามา test speed กันเลยว่าเป็นไง ปุ๊บ นี่นะครับ มา นี่นะครับ มา ก็ถือว่าแรงพอสมควรนะครับ นี่ เห็นไหม test speed ผมใช้เน็ตทูนะครับ มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เดือนแค่150 บาทนะครับ นี่ นี่ นี่นะครับ นี่ เห็นไหม นี่ test speed นี่นะครับ ปุ๊บ เราจะได้อัปโหลดดาวน์โหลดแล้วประมาณนี้นะครับ เราก็มาดู YouTube นี่ YouTube นี่นะครับ ก็ YouTube ก็ดูได้นะครับ สัญญาณแรงใช้ได้ มันเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของตัวเสานะครับ เนี่ยนะครับ มันสามารถดูดได้นะครับ เนี่ยเรามาดูได้นะครับ ตัวนี้ นี่ เห็นไหมเสา สัญญาณมาที3ขีด4ขีดนะครับ เนี่ย เห็นไหมสัญญาณ ถ้าใช้เป็น Wi-Fi 2 โดยสัญญาณของตัวเครื่องนะครับ มีขีดเดียวนะครับ มีขีดเดียว ไม่มีเลย แต่พอใช้ Wi-Fi 3 ของตัวเสาก็คือมี3ขีด โอเค ก็สาธิตประมาณนี้ครับ